อยากเป็นนักร้องได้แต่มองหน้าจอทีวี ความขวัญผมนั้นปนปี โชคไม่ดีไม่มีผลงาน บนเส้นทางควัน ปัจจุบันเป็นแค่ตำนาน โชคร้ายร่างกายพิการ อยู่ที่บ้านฝึกงานเขียนเพลง ตั้งแต่เยาว์วัย ในใจมีแต่ดนตรี ชีวิตมันเป็นเช่นนี้ หาวิธีช่วยเหลือตัวเอง เมื่อถึงทางตัน เหมือนสวรรค์ให้มาเขียนเพลง หมายมุ่งพยุงตัวเอง ฝากบทเพลงพิจารณา กายพิการ สู้งานตลอดชีวิต เกิดมาเหมือนฟ้าลิขิต ชีวิตกับโชคชะตา ขอฝากคำร้องท่วงทำนองด้านปลายปากกา ดิ้นรนฝึกฝนเรื่อยมา กว่าจะผ่านทางด้านเขียนเพลง ขอบคุณน้องๆ เพื่อนพ้องคนที่สนิท ทุกคนเปรียบดังญาติมิตร ทั้งลูกศิษย์นำไปบรรเลง ขอฝากผลงานครูพิการทางด้านบทเพลง อย่าให้เงียบเหงาวังเวง ฝากบทเพลงครูผู้พิการ